อะไรครับ
ปืนปืนปืนใจเย็นครับใจเย็นครับ
ใจเย็นนะครับแค่ปืนนะครับ
โอ้ไปไปไป รีบไปกันเถอะ
ไป
ไปเร็วไม่อยู่แล้ววิ่งลง เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ไงยาเก็บยา
ไม่รู้ผมมันมียาหน้าประตูเก็บก่อน
โอ้เรียบร้อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอ้าอ้า
เอ้ยเอ้ย
อ้า
เอ้ย
อย่าเลยเว้ยเป็นยากับบุรี
เอ้ยไปตัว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 โอ้โหสองอุ้ย
เฮ้ยจะตายแล้ว เอ้ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเหี้ยกระสุนจะหมดแล้วครับ
เออ ตายมึงตายกูบอกให้มึงตายตายสิตายตายแกไม่ตายอีกอะ ไหนอะ
ชัดเจน ชัดเจนครับผีเตียงครับ ไอ้กระสุน
ตายแล้ว
เยี่ยม แต่ว่า
สำรวจบ้านให้ดีๆอาจจะเจอของดีก็เป็นได้ โอ้ยเพลงเพลงหลอนมากเพลงหลอนมากแป๊บสักครู่ครับ
<laughs>
สักครู่เลยครับยืน Cry of Fear Cry of Fear Cry of Fear โอ้โหโอ้โหโอ้โหบิน อะไรครับ
เออแหมเหลือสิบสามครับ
เหลืออยู่สองนัดสุดท้ายหากระสุนก่อน เฮ้ยในนี้ ในนี้มีของเฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็น
มาอุ้ยไม่วิ่งมาไม่วิ่งมา
เออ โอ้ กำลังจะพูดเลยในบ้านมีของดี โอ้มาถึงก็อือหือ
ชัดเจน
ในบ้านมีของดีดีจริงๆเลย
เออ
อือหือ แทบจะร้องไห้
แล้วตอนนี้เขากำลังกินข้าวอยู่ด้วย
ใช่ เฮ้ยหากระสุนก่อน รีบหากระสุนแล้วก็
ถ้าถ้ามีกระสุนช็อตกันบอกผมด้วยนะ
มันเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดผิดตัว
อุ้ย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 
นี่กระสุนอะไรอ่ะ
ครับ
อ่ะปืนพกเอาไป
เอ้ยเฮียไม่อยู่เลย
เอื้อ <laughs>
เออ
ปั๊มด่วน
เคลียร์
เอื้อ
เออ
โอ้ตื่นแล้วหลับสบายจุงเบยอ่ะกระสุนจะหมดแล้ว
มากครับ
เก็บเบยเก็บเบย
โอเค
เปลี่ยนใช้ไม้แล้วไง เฮ้ยเฮ้ยผิดตัวผิดตัวเร็วผิดตัวผิดตัวเร็วผิดเร็วพี่ผิดเรื่องแล้วเออ
เคลียร์
เคลียร์จริงๆ
คลินิกเลย
เออตื่นจากความฝัน
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงเจอยาแล้วเอา
มาเลยครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินวิ่งเลย อย่าหยุดอย่าหยุด
เอ้ย เฮีย เออชักปืนล้อเออ โอ้ยแม่งมาสองตัวแม่งมาสองตัว
โอ้ โอ้ปืนไม่เหลือวิ่งอีกอะ
เออ
เฮ้ยคุณจะสู้เหรอครับโอ้โห
เฮ้ยตัวเด็กก็มา
เฮ้ยเหลือแต่ปืนก๊อกแล้ว
เมื่อกี้ โอ้ยหน้าแม่งหลอนไอ้เหี้ยหน้าแม่งหลอนเลยสัส เออเออเออ
ล้มยัง จะล้มยังครับจะล้มยังครับ
เออ เออหมดหมดแล้วหมด everything
เฮ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่ไม่กี่นัดเหลืออยู่ไม่กี่นัดเอาแค่ล่วงแล้วไป
ไปด้านล่างครับไปเก็บของ
เฮ้ยยานี่เก็บยาไป
thank you โอเคลงไปด้านล่างครับ
เจโรมิโน
เจออะไรไหมครับ
ไม่มีอะไรเลย อ้าวยังไม่สุดนี่หว่า เอา
ข้างหน้าครับ
นั่งเอานั่ง
ซี ดี ไอ ครับน่าไปเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยไม่กรี๊ดเลย
ลงมาลงมา เคลียร์นะ ไม่เคลียร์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 
เออเออ
ตบ
เออเออ
ตบ ตบไม่
ลมตีไปเลยครับ
เฮ้ย หาหาของตรงนี้ก็ไม่มีไปเข้าประตู
เอาเลยไปเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ไปเลยไปเลยรู้สึกดีจุงเบยอ่ะ
อ่าคุณคุณเหลือกระสุนปืนไหมครับ
อย่าถามเลยว่าจะเหลือไหมครับ
ไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับ
อย่าถามครับคำนี้อย่าถามกับผมครับ
<laughs>
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไร
ด้านล่างครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ผมว่าได้ยินเสียงอะไรนะครับ
โอ้ โห เฮ้ย
เออ
Thank you
โอ้ย เออน่าสะบัด
ไม่นี้ไม่นี่ Come on Come on fucking show time
อ่าพี่กาโจโหด
ข้างนอกเคลียร์
ข้างหลังเคลียร์ ลงไปเลยครับเอาขึ้นเอาลงเอา ขึ้นด้านบนกดยอดตัวแล้วขึ้นครับ
อืม interesting
มีอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่มี เฮ้ย แอมใส่ปืนก่อน
ไปแล้วครับคุณนำเลยครับ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอออุ้ยแม่งถือมีด แม่งตกใจอ่ะ
ลืม ตายแล้วมันตายแล้วเอ้ยนี่กระสุนอะไรเนี่ยไม่ใช่นี่วะ เห็นแดงๆเหมือนกัน เฮ้ยลูกซองเก็บไป
ไหนครับ
อืม ขึ้นบันไดก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ๊ะ
อุ้ย เอ๊ะ Game over
เดี๋ยวเอ้ย
พร้อม
เฮ้ย แม่งตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เคลียร์
อืม โอ้ย
เยอะใช่เล่นอยู่ไอ้เนี่ย
เพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ reload อยู่ครับ โอเคครับ
แล้วเราจะไปยังไงอะ
นี่ครับทางนี้ครับ อ๋อ อ๋อต้องโดดขึ้นไป
ขึ้นไป
อ๋อกำ
ทุบเป่า เอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ครับนี่ครับโอ้โห
โอ้เอาซะงงเลยหากระสุน ไม่มี อ่ะ ตรงเอ้ยลูกซองเก็บด้วย
ไปเลยครับ เพื่อครับพร้อมยังครับ
เดี๋ยวเพิ่งครับจัดปืนก่อนครับ อ่า ปืนก๊อกโอเค
ไปไม่มีการตัดต่อแล้วอันนี้ อุ้ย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 
โอ้ย อะไร อะไรอะไร
อุ้
อะไรครับอะไรครับเกิดอะไรขึ้นใจเย็นครับ
ย ว้า คุณไปเลยครับคุณไปเลยครับ
คือ มันไปแล้วเหรอ มันคืออะไรอ่ะมันยังไม่ไปเนี่ย
ยิงนี้ยิง เออเราเราคุณลองเดินไหมครับคุณลองเดินไหม
โอ้โห มึงตายมึงตายเออตายแล้ว
นำมั่งคุณนำมั่ง
เฮ้ย กระสุนหมดแล้วอ่ะ
ผม support ให้เดี๋ยวผม support ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนก๊อกปืนก๊อกน่าจะมีอยู่บ้างนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร อะไร อะไรอ้าวลงเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวมึงแป๊บนึง
โอ้ยใหญ่ฮัน
โอ้โห ใหญ่ไปไหม ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปไหมยิงที่หัว ยิงที่หัว ไม่ล้มอีกอะ เออ ล้มแล้วอะไร โอ้โห
สองตัวอุ้ยข้างข้าง
โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
เออ เสียชีวิตลงแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โห
โอ้ไม่รอดครับ
ตัวใหญ่มาอย่างนี้จบเลย
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เอ๊ะ
เนี่ยรอด เนี่ยรอด
เอาไว้เอาไว้เอาไว้คราวนี้ประหยัดกระสุนดีๆประหยัดกระสุนดีๆ
เออ
อ่าตรงไหนมีครับ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่เอาดีกว่า
ไปครับอ่า
เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหของไม่มีให้จัดจัดก่อนเลย
โอเคครับ พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนปืน โอเค โอ้ ดูหน้าตามันสิ
อุ้ยน่ากลัวจุงเบย
โอ้หลายนัดอยู่นะเนี่ยกว่าจะตายเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องจัดการทุกตัวเล็กก่อน กระสุนยังเหลือเยอะ ยิงตัวยิงตัวน้ำไปยิงตัวน้ำไป เฮ้ยมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่
ข้างหน้าแท็กอุ้ย
ยิงที่หัวมัน ยิงที่หัวมันยิงที่หัวมัน ไม่ได้ผลไม่ได้ผล ถอย
โอ้ เอ๊ะ
เดี๋ยวพึ่ง
หลับแล้วครับ
อ้าวแม็กหมดแย่แล้ว
กูนอนรอแล้วครับ
อะไรเนี่ย
อุ้ยแม่ง
ตื่น
ตาย
ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก่อน
มันมาอีกตัวด้วย
ตื่น
นะข่าว
ตื่นตื่นมาให้ด่าก่อน โกยคำเดียวครับโกย โกยแน่ เอื้อ ไปแล้ว
หมด
เลย
หมดครับลูกผม ฮัลโหลครับ
รู้แล้วตายแล้ว
แอะ ผมว่าเราจบคลิปแค่นี้เหอะ
เออ
ไม่ไหวว่ะ
จบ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 รอคนเยอะ